ฮัลโหล สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ ผม TOEY MiNi นะครับ ก็หลายคนก็อาจจะรู้อยู่แล้วนะว่าผมเปลี่ยนชื่อช่องแล้ว เป็นชื่อ TOEY MiNi นะครับ อืม คนดู คนดูก็จะได้จำง่ายๆหน่อย เออ เป็นชื่อสั้นๆง่ายๆ TOEY MiNi นะ อย่าจำชื่อผิดนะ โอเค วันนี้ทำไมฮะ วันนี้ผมก็จะมารีวิวเจ้าโมเดลรถกระบะ isuzu d-max นะครับ ซึ่งวันนี้เป็นคลิปที่แบบ ยังไง ตื่นเต้นมาก โอเค โมเดลรถกระบะคันนี้ผม ก็อยากได้มานานแล้วนะ เออ ก็เพิ่งจะได้วันนี้ โอเค อืม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม โอเค จะได้เป็นกำลังใจให้ผม อ่ะ เดี๋ยวเรามาเจาะรายละเอียด เจ้าโมเดลรถกระบะคันนี้ดีกว่า อ่ะ ภายนอกกล่องก็จะประมาณนี้นะครับ โอเค ข้างหน้ามี มีรถ isuzu d-max สีส้ม แล้วก็ข้างๆจะมีเขียนคำว่า All New Isuzu D-Max นะครับ แล้วก็ ภาษาจีน ตรงนี้ แล้วก็ข้างล่าง อืม มันอ่านว่าอะไรไม่รู้ ผมว่า ผมอ่านไม่ออกหรอก โอเค ข้างๆนี่ก็เหมือนกัน อืม ฝั่งนี้ก็ เป็นเหมือนฝั่งนี้นะ ข้างล่างก็ไม่มีอะไร อืม ส่วนข้างบนก็เขียนว่า แบบนี้ isuzu D-max อืม โอเค มา เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเรามาเปิดดูข้างในกันดีกว่า อ่า นี่นะ ข้างในก็เป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการดึงออกมานะ อ่า ตัวนี้ก็เป็นของเปล่า ทิ้งไป ก็นี่นะ พอดึงออกมาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เออ มันไม่ได้เป็นแบบ คือมันไม่ได้เป็นแบบ เทปใสแปะนะ มันเป็นแบบอย่างนี้นะ โอเค มันก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี ก็คือเราก็ดึงออกมาแล้วก็ถ้าเราอยากเก็บมันก็ มันก็เก็บไว้ใช้ต่อได้ โอเค ดึงออกมาสองฝั่ง แล้วก็เปิดขึ้นมา ป๊าบ โอ้ ห่อมาอย่างดีเลยนะเนี่ย นี่นี่ให้ดู อ่า เห็นปะ อืม มา เดี๋ยวผมเอาออกมา โอเค ตัวรถเอาไว้ก่อน เรามาดูของข้างในดีกว่า ว่าเขามีอะไรให้บ้าง โอเค ของที่เขาแถมมาให้ตรงนี้มันน่าจะเป็นที่เปิดประตูรถนะ เออ หรือว่าที่เปิด ชิ้นส่วนต่างๆของรถนะ อย่างเช่น บานประตู ฝากระโปรง ฝาถังน้ำมันอะไรเงี้ย แป๊บหนึ่ง อืม ก็มีประมาณนี้นะ ส่วนนี้ก็จะเป็นที่เปิดนะ นี่ แล้วก็มีอะไรอีกว่า มันให้สารกันชื้นมาด้วย โอเค ก็ถือว่าเป็นเรื่องดี มา ต่อไปเรามาดูตัวรถกันดีกว่า ว่ามันเป็นยังไง โอเค มันยังห่ออยู่เลย ถือว่าห่อมาดีอยู่นะ ว้าว เนี่ย โอ้ เหมือนจริงอยู่นะ เนี่ย กล้องดู เออ คันนี้เป็นสีเทานะ เหมือนนะ เหมือนของจริงเลยนะ เนี่ย ก็คือจริงๆแล้วอ่ะ มันมีสีให้เลือกไง มันมี มันมีสีเทากับสีส้ม เออ จริงๆแล้วอ่ะ ผมอยากได้สีส้มมากกว่าไง แต่คือ หาหาดูแล้วถามดูแล้วสีส้มมันหมดทุกร้านเลย สีส้มมันไม่มีไง เออ ผมเลย อ่ะ ถ้าสีส้มไม่มี งั้นเอาสีเทาก็ได้ โอเค มันก็สวยอยู่ เออ ตอนแรก ตอนแรกผมคิดว่าสีเทาอ่ะ มันจะไม่สวยไง เออ กลัวว่าแบบ พอ พอเอามาแล้วมันจะดูมืดไง แต่มันก็ เออ มัน ก็มันโอเคอยู่นะ ถ้าไม่ใช่สีส้ม อ่ะ เนี่ยดูใกล้ๆ โอเค ประมาณนี้ โอเคมา เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะพามาชมใกล้ๆ โอเค เดี๋ยวพามาดูใกล้ๆ เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนมุมกล้อง โอเค อืม มา เดี๋ยวพามาดู เดี๋ยวพามาเจาะตรงใกล้ๆเลย อ่ะ โอเค มาครับ ท่านผู้ชม ก็ตอนนี้ผมก็ได้เปลี่ยนมุมกล้องมาเป็นมุมแบบนี้แล้วครับ อ่า เพื่อยังไงอ่ะ จะได้เป็นการที่แบบคนดูจะได้มองแบบชัดๆ ดูแบบชัดๆไง ว่ามันเหมือนจริงขนาดไหน โอเคมา เรามาเจาะรายละเอียดกันดีกว่าว่ามันทำอะไรได้บ้าง ก็ อืม มันเปิดกระจกได้นะครับ ท่านผู้ชม มันเปิดและพับกระจกได้นะ เราเปิดประตูได้ เดี๋ยว เดี๋ยวผมเปิดให้ดู เดี๋ยวผมจะใช้เจ้าตัวเนี้ย ตัวเปิดประตูอะทำการเปิด ทำการเปิดประตูรถนะครับ อืม เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวผมจะให้ดูภายนอกก่อนแล้วกัน อ่า นี่นะ หน้ารถนะ กระจังหน้าเขียน Isuzu แล้วก็ป้ายทะเบียนเขียน All New Isuzu D-Max นะครับ โอเค รายละเอียดไฟ อืม ไฟ Daylight แล้วก็ไฟตัดหมอก ไฟเลี้ยว เออ รู้สึกว่ารถ Isuzu นี่ ก็ไฟเลี้ยวมันอยู่ด้านบนตรงนี้ไหม เออ อืม ถ้าจำไม่ผิดนะ โอเค ภายนอกก็จะประมาณนี้ ดูดิรายละเอียดล้อ อืม ตรงนี้ก็เขียน Isuzu ลายแม็ก ลายแม็กนี่ก็เหมือนนะ เหมือนของจริงเลย ตรงท้ายกระบะนี่ก็เขียนสี่คูณสี่ อืม แล้วก็ท้ายกระบะ ตรงทะเบียนก็เขียน All New Isuzu D-Max โอเค อืม ตรงนี้ก็เช่นกันนะครับ ตรงนี้ก็เป็น อะไรวะ ดี ดี ไอ ป่ะ แต่มันเขียน แต่มันเขียนแค่ เอ้ยเดี๋ยวนะมันใช่มันใช่ ดี ดี ไอ ไหมหรือว่ามันเขียนทับกันวะ ผมเห็นเป็นแบบยังไงวะผมเห็นเป็น ดี ดี อย่างเดียวอะเออมันน่าจะเขียนทับกันนั่นแหละ แล้วก็ตรงนี้เขียนภาษาจีนนะซึ่งมันเขียนว่าอะไรไม่รู้ผมก็อ่านไม่ออกเหมือนกัน <laughs> อืมมือเปิดประตูฝาท้ายแล้วก็ ไฟท้ายนะโอเคประมาณนี้อ่ะต่อไปเรามาดูด้านใต้ท้องรถกันดีกว่าอ่าว่าเป็นยังไง โอเครู้สึกว่าค่อนข้างจะเหมือนจริงเลยนะ อ่ะเดี๋ยวผมลองหมุนล้อดู เนี่ยคุณเห็นตรงนี้ไหมเพลากลางเนี่ย เพลากลางยังหมุนตามเลย เนี่ยนะโอ้โหถือว่า อืม ย่อขนาดมาได้ค่อนข้างแบบโอเคเลยนะ อ่านี่ครับ อืมนี่ก็เป็น นี่ก็เป็นรายละเอียดของล้อนะครับ อืมล้อสามารถ ล้อสามารถหุบเข้าหุบออกได้นะ เหมือนของจริงเลยอ่านี่ก็เป็นข้างหลัง เห็นปะ ล้อเนี่ยสามารถเด้งได้โอเคข้างหน้ารู้สึกว่าจะเป็นสปริงนะ เออข้างหน้ามันน่าจะเป็นสปริงอะโอเคส่วนข้างหลังน่าจะเป็นแหนบ โอเครถกระบะก็ต้องเป็นแหนบอยู่แล้วปะ เออเนี่ยแหนบ เออมันก็สามารถเด้งได้ อืมมัน มันสามารถยุบและหดตัวเด้งได้เหมือนของจริงนะอืมยุบได้ทั้งสี่ล้อเลย นี่ประมาณนี้ อืมเออมันก็ ถือว่าลื่นไหลอยู่นะรถเนี่ย โอเคนี่ อืมประมาณนี้ โอเคมา ไม่พูดพร่ำทำเพลงเยอะเดี๋ยวผมจะเปิดประตูให้ดู อืมนี่นะ วิธีการเปิดก็ประมาณนี้ โอเค นี่โอ้โห ดูภายในดิ ก็ไม่ได้คล้ายๆนะคือเหมือนเลยแหละ เหมือนเลยอ่ะอ่าเดี๋ยวผมเปิดเปิดออกมาให้หมดเลยโอเค แล้วก็ ซ้ายมือเอ้ย เดี๋ยวหักเดี๋ยวหัก โอเค นี่ดู อ่าอันนี้ฝาท้ายนะครับเปิดไปเลยแล้วก็ฝาถังน้ำมัน อ่าฝาถังน้ำมันก็เปิดได้ แล้วก็นี่ฝากระโปรง ผมเปิดฝากระโปรงให้ดู อ่านี่เรามาเจาะลึกตรงเครื่องยนต์กันดีกว่าครับ อืม เหมือนเลยนะ อะไรเหมือนของจริงเลย เออเขาใส่รายละเอียดมาประมาณนี้นะครับ อ่าภาพรวมก็ประมาณนี้ครับอ่ารถจอดอยู่ประมาณนี้โอเค นี่ นี่คือ นี่คือเปิดหมดทุกบานเลยนะ มาเรามาเจาะตรงกันที่ข้างในกันดีกว่าข้างในนี่รู้สึกว่าจะเออเวลาหมุนหมุนพวงมาลัยรู้สึกว่าล้อมันจะหมุนตามนะมาเดี๋ยวผมหมุนให้ดู เนี่ย อ่า เห็นปะ ดูล้อ ดูล้อ แล้วผมหมุน เออ มันสามารถหมุนแล้วก็ล้อขยับตามได้ด้วย โอเค เดี๋ยวเรามาดูฝั่งขวามือกันดีกว่า อ่า คือ คือรถเนี่ยมันจะเป็นขับ คือมันจะเป็นคนขับฝั่งซ้ายนะครับ อ่า มันน่าจะเป็นรถนอกอะไร โอเค เออ รู้สึกว่าตรงนี้มันจะเปิดได้นะ ผมเคยเห็นคลิปรีวิวคนอื่นอยู่ เออ ในกล้อง ในกล้องมันจะ มัน คือมันอาจจะมองไม่เห็นนะ โอเค ข้างในนี้เปิดได้นะ เห็นปะเนี่ย เออ เด้งกลับไปแล้ว อ่ะ ไม่เป็นไร หวังว่าคนดูจะเห็นแล้วแหละ โอเค ก็มีประมาณนี้เนาะ โมเดลกระบะ Isuzu D-Max ก็โมเดลนี้เป็นโมเดล หนึ่งต่อสิบแปด นะครับ โอเค ค่อนข้างจะใหญ่พอสมควรแหละ เออ มันก็ใหญ่อยู่นะ มันก็ไม่เล็กนะ อ่ะ เทียบกับ เทียบ เทียบกับขนาดมือผมนี่ เออ มันก็กำลังพอดีพอดีอ่ะ เห็นปะ อืม โอเค น่าจะประมาณนี้เนาะ สำหรับเจ้า Isuzu D-Max โมเดลคันนี้ เป็นไงกันบ้างครับทุกคน สำหรับโมเดลเจ้ากระบะ Isuzu D-Max คันนี้ครับ อ่า ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ โอเค เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะ อืม สำหรับวันนี้ก็ได้เวลาสมควรแล้ว วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็แค่มารีวิวเจ้า D-Max คันนี้แหละ โอเค สำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้แล้วกัน อืม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ